ช้เวลาไม่กี่นาทีเองนะครับ เราก็ได้ตังค์มา 18,000 แล้วครับผม เป็นไงอ๋อ18,310 บาทเลยนะครับนี่ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้กับช่องเป็นกับ TG นะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Truck Simulator Ultimate นะครับผมนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนวิธีการหาเงินไวๆนะครับ โดยใช้รถยนต์นะครับผม เราจะมาดูกันเลยนะครับ ว่าวิธีการหาเงินไวๆใช้รถยนต์เนี่ยจะเป็นยังไงนะไปดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเลือกรถยนต์เลยครับนะผมก็จะเอา F90 M5 นะฮะ2020นะฮะเอาคันนี้นะโอเคเรากดเลือกเลย เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับเราก็ไปที่หน้างานเลยครับ ให้เรานะครับเลือกรับงาน จากประเทศที่มีระยะทางสั้นนะครับของผมเลือกเป็นซานมาริโนนะฮะนี่ของผมเป็นซานมาริโนนะ เป็นประเทศที่งานสั้นที่สุดแล้วนะครับผมนะฮะเป็นแค่8กิโลเมตร9กิโลเมตร10กิโลเมตรเนาะแล้วเราก็เลือกประมูลงานนะครับที่มีมูลค่า 10,000K ขึ้นไปนะก็คือ1นั่นแหละ 10,000 ขึ้นไปนะครับ 10K ขึ้นไปเนาะผมก็ได้งานนี้มาในประมาณ10,000 10,000นะฮะแล้วเราก็กดกันเล่นกันเลยครับ เป็นงานรถถังนะครับนะ แต่เราจะโกงครับโดยวิธีการเล่นกับรถยนต์แทนนะครับ ข้อดีของการรับงานกับรถยนต์นะครับมันก็คืองานเราวิ่งไวครับนี่เวลางานเราไวปุ๊บนะฮะเราก็จะสามารถได้เงินไวมากขึ้นด้วยนะครับผมไปเลย ไป ต่อเลย ไป รับคนก่อนนะฮะไม่ต้องขนนะฮะ รับคนก่อนนี่คือสูตรโกงผมเลยนะเนี่ยผมมีตังค์ได้เพราะสูตรนี้เลยนะ เว้ยครับต่อไปก็ เรียบร้อยก็
Let's get started.
ขับไปยาวเลย
Drive safe. Turn left.
ไม่ต้องชนได้เลยครับไม่ต้องกลัวมันไม่มีค่าเสียหายนะ ยกเว้นฝ่าไฟแดงเนาะ ติดไฟแดงสักคิดละกันเดี๋ยวตามกฎจราจรฮะ โอ้เสียงเครื่องแบบ สุดยอดจริง โอ้ดังตึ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 งเลย โอ้โห เก็บเขียวเร็วเร็วเร็ว เหลืองไปเลย เราจะขับแบบซิ่งนะฮะทุกคนเตรียมเรารับได้เลยความสนุกของผม ขับซิ่งเลยขับซิ่งกูไม่สนแล้วขับซิ่งอย่างไรตอนนี้ รถอะไรก็มาเฮ้อซิ่งอย่างเดียว ชนได้เลยฮะทุกคนชนได้เลยนะครับไม่เป็นไร ปาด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  ปาด
Exit right.
ชนไปเลยชนไปเลยเอ้ยขับต่อไปขับต่อไปครับมันไม่มีความเสียหายนะครับชนได้เลยนะฮะชนได้เลย คันไหนช้ากูก็ปาดกูไม่สนตอนนี้ ขอโทษนะงานด่วนงานด่วนงานด่วน ปาดซ้ายไปเรื่อยนะฮะ บอกแล้วครับไปเลนขวานะเลนขวาจะว่างนะฮะ เลนขวาว่างตลอดเลย ชิดนะชิดซ้ายหน่อยระวัง เอ้ยระวัง
Exit right.
ขับไปขับต่อเลยครับขับต่อได้เลยครับขับต่อได้เลยนะ ไม่เซียนนี่หว่า <laughs> เบรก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 สักนิดเบรกสักนิด แคบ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 ปาดปาดปาดแล้ววิ่งไปเลยครับวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยนะฮะวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งไปเลยมาเลยคันไหนคันหน้าไม่สนแล้วกูชนหมดตอนนี้ รีบรีบรีบเลยนะฮะ เราเลือกงานมาแล้วต้องวิ่งไวๆเลย ว้ายอะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้ เกินไปเกินไป เกินไป เจ้าอีกคันไหมเจ้าอีกคันไหม กูไปแล้วกูไม่สนแล้วกูไม่สนแล้ว ชนกูไม่สนแล้วเสาไฟก็มาดิเสาไฟก็มา เอ๊ะไม่ชนทุกต้นผมเล่นทุกต้นอ่ะ วันหลังนะมือห้ามมันนะก่อนเล่นผมกินไก่มา รถไฟมาแล้ว เฮ้ยระวังระวังระวัง ไปแล้วกูไม่สนแล้วไปแล้ว ไม่กันก็ไม่กันเฮ้อ ไปไฟแล้วไปเลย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 แล้ว อีกแล้วครับอุ้ยตำรวจตำรวจขับโคตรเผ็ด เป็นไงบ้างเป็นไงเป็นไงเอาไงเหลืองแล้วไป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 
Turn right.
อุตส่าห์ซิ่งมาเลยเนี่ยซิ่งมาเลยไม่สนลูกใครตอนนี้นะ
Turn left.
และก็อีกข้อหนึ่งนะครับให้เราเลือกจอดรถแบบถอยหลังนะฮะ
You have reached your destination.
นี่แบบจอดรถแบบถอยหลังนะฮะแล้วก็ ถอยหลังเข้าได้เลยนะครับรถยนต์เนี่ยถอยหลังง่ายๆเลย โอเคครับแล้วเราก็จะมากดดูโฆษณาเพิ่มต่อได้นะฮะ
เห็นไหม Happy เวอร์
แล้วเราก็กดดูโฆษณานะครับเพื่อเอาตังค์นะครับแล้วก็เหรียญเพิ่มด้วยนะฮะ เป็นไงครับทุกคนนะครับใช้เวลาไม่กี่นาทีเองนะครับเราก็ได้ตังค์มา 18,000 แล้วครับผมเป็นไงอ๋อ 18,310 บาทเลยนะครับนี่ นะครับเป็นไงเทคนิคนี้นะครับใครชอบก็เอาไปใช้กันได้นะครับรับรองมีเงินมากแน่นอนนะครับสำหรับนี้ครับพี่เขื่อนก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีก่อนสวัสดีครับร้อยแรงกันไปหน่อยวู้
ชัยภูมิแม่น้ำชีไหลผ่าน ชาวบ้านทำไร่ไถนา ปลูกปอปลูกมันทั่วงาแต่ต้นกัญชาบ่ได้ปลูกมันเกิดเอง ค่ำลงก็ได้ยินเสียงเพลงเสียงอีแตงเสียง